เรื่องนี้เอามาให้ดูกันเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
มีสาวหล่อคนหนึ่งไปแจ้งความตำรวจ
อ่า
บอกว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเธอเลี้ยวเข้าจอดโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยว
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยก็เหมือนทำให้รถเก๋งที่ตามมาข้างหลังเนี่ยไม่พอใจ
ไม่พอใจ
คนขับรถเก๋งเนี่ยขับเลยไปแล้วแล้วถอยกลับมา แล้วมาทำร้ายเธอนะ
ครับ
ทั้งๆที่เธอขอโทษขอโพยไปแล้ว
คือพูดง่ายๆ ยับเลย
โอ้เย็บไปสี่เข็ม
ใช่
ทีนี้คุณผู้ชมครับ พอเล่าแบบนี้ปุ๊บผู้ชายที่ขับรถมาเมื่อคืนเนี่ยมาหาตำรวจ แล้วก็มาเล่าอีกมุมหนึ่งบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่มันเกิดเหตุการณ์ตามคลิป เพราะว่าสาวทอมคนนี้ชูนิ้วกลางใส่ให้
อ๋อ ให้สัญลักษณ์
ก็เลยโมโหอันนี้ก็คือสาวทอมก่อนนะ
อ่ะสภาพที่โดนเย็บสี่เข็มคือตรงนี้ แถวๆนี้อ่าตรงนี้
ตรงนี้ตรงคิ้วพอโดนต่อยเข้าไป
ครับ
คุณผู้ชมครับ ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยพอมันเกิดขึ้นตามที่ผมเล่านี่แหละว่า สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา มันเป็นแบบนี้เล่าในมุมของสาวทอมสาวหล่อเพราะเธอไปแจ้งความกับตำรวจที่โรงพักใช่ไหมเธอบอกว่าเธอเสียหายเพราะว่าถูกผู้ชายขับรถเก๋งมาเนี่ยทำร้ายแล้วก็เหมือนกับมีคนพยายามห้ามก็ไม่ฟัง
ครับ
เธอก็เจ็บแล้วก็เย็บไปสี่เข็ม นี่คือในมุมของผู้เสียหายขึ้นโรงพักไปแจ้งความ ทีนี้ในมุมของคู่กรณีบ้างผู้ก่อเหตุนี่ยังเป็นสาวทอมอยู่นะ ไปผู้ก่อเหตุล่าสุดครับ ชื่อว่านายพานุพงศ์เมื่อวานนี้ก็ขึ้นโรงพักสภ.บางบัวทองเหมือนกัน ก็ต้องมารับทราบข้อกล่าวหา แล้วก็ขอชี้แจงในมุมของคุณพานุพงศ์บอกว่าไอ้ตอนนั้นก็จริง ตรงที่ว่าสาวหล่อเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้าข้างทางไม่เปิดไฟเลี้ยว
ครับ
ก็โมโห แล้วก็ขับเลยไปนิดเดียวที่ถอยรถกลับมาเพราะอยากให้คู่กรณีเนี่ยขอโทษ
อ่า
แต่คู่กรณีสาวหล่อเนี่ยขอโทษแบบไม่เต็มใจ แล้วก็อ้างว่าเมาอ่ะเขาให้ดูตรงคอเมื่อกี้ มีรอยก็คือมีรอยโดนจิกโดนข่วนเหมือนกันนะทีนี้พอสาวหล่อบอกเขาเมา ทำให้คุณพานุพงศ์บอก พอผมได้ยินคำว่าเมา ผมก็โมโหสิ
ครับ
บอกอ้าวเมาแล้วทำไมถึงขี่รถอะไรประมาณนี้ ก็โมโหลงไปดึงกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ของสาวทอมแล้วก็โยนทิ้งเลย แต่ไม่ได้โยนไปไกลนะครับ ไอ้เรื่องของการทำร้ายร่างกายอ้างแบบนี้ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายร่างกายเขา กำลังจะออกรถอยู่แล้ว
ครับ
แต่สาวหล่อเนี่ยเขายกนิ้วกลาง
อ่า
พอชูนิ้วกลางปุ๊บคุณผู้ชมดูคลิปหน้าจอ
อ๋อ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 นี่นี่นี่
ก็เลยฉุดกระชากกันอีกรอบหนึ่งเป็นไปตามคลิปเลยครับ
ครับ
คือว่าเนี่ยแหละที่ผมฉุนว่าเขาบอกว่าก็กูเมาไง กูเมาอ๋อมึงเมาใช่ไหมผมเลยบิดปุ๊บโยนเข้าป่าไปอย่างนี้มึงเมามึงไปหาให้สั่งเมามึงจะได้ไม่ต้องไปขับรถอย่างนี้กับใครอีกผมพูดอย่างนี้สาบานเลยพี่อ่ะกำลังจะไปแล้ว ที่เขาบอกว่าเขาชกผม ทำท่าชกผมผมเลยลงมาบอกทำไมคืออะไร ยังไงยังไงก็คือว่าทะเลาะทะเลาะกันแล้วทีนี้
อ่ะไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ก็โดนข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้